สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้ครับเพื่อนๆ ผมจะมารีวิวนาฬิกาเรือนที่ผมคิดว่าเป็นตำนานของวงการนาฬิกาโลกเลย นั่นก็คือ DiaStar Original แต่รุ่นนี้เนี่ยถือเป็นรุ่นที่เป็น Limited Edition นะครับ เป็นการเฉลิมฉลองในรอบ 50 ปีของ Rado DiaStar ที่เป็นเรือนสีทองนะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 60,000 กับอีก 700 บาทนะครับ ทำไมถึงเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปีสำหรับนาฬิกา Rado DiaStar สีทอง เพราะว่าจริงๆเนี่ย Rado DiaStar ครั้งแรกที่เขาออกมานะครับเพื่อนๆ เขาจะออกมาเป็นตัวเรือนที่เป็นสีเงิน เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ insert ให้นะครับ ซึ่งตอนนั้นน่ะอยู่ในปี 1962 Rado ใช้ช่วงเวลาสักประมาณ 10 ปีครับ จนมาถึงปี 1972 ที่เขามีการผลิตนาฬิกา Rado DiaStar ที่เป็นสีทองขึ้นเป็นครั้งแรก เพราะฉะนั้นครับนาฬิกาเรือนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ถือเป็นการเฉลิมฉลองนาฬิกา Rado DiaStar Original นะครับที่เป็นเรือนสีทองตลอด 50 ปี แล้วก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ขายดีมากๆตลอดกาลของแบรนด์ Rado นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับกล่องแล้วก็packaging ทุกอย่างของเขานะครับเพื่อนๆเลยทำมาเป็นแบบ Limited Edition จริงๆนะครับอันนี้เป็นรุ่นฉลอง 50 ปี แต่เดี๋ยวเขาจะมีรุ่นฉลอง 60 ปีออกมาเช่นเดียวกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับที่กล่องของเขานี่เพื่อนๆลองไปดูครับ เขาจะเขียนว่า Rado DiaStar Limited Edition บอกเลยว่าเรือนนี้เป็น Limited Edition นะครับ แล้วก็เป็นกำมะหยี่สีแดงซึ่งตัดกับสีทองสวยงามมากนะครับ แล้วก็กล่องเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ รุ่นนี้นะครับเขามีnickname ที่หลายๆคนเนี่ยเรียกกันว่ารุ่นน้ำพุใช่ไหมครับ แต่จริงๆเนี่ยนะครับผมก็ได้ข้อมูลจากทางแบรนด์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า เขาบอกว่าที่เป็นลักษณะเป็นแฉกๆแบบนี้นะครับ นั่นคือต้นปาล์มครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะเรียกว่าหน้าน้ำพุนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นต้นปาล์มนะครับ นี่ผมให้ดูทางด้านบนเห็นไหมครับ กล่องก็จะมาเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ตัดกับสีทองได้อย่างลงตัวมากนะครับ นี่จะแตกต่างจากรุ่นทั่วๆไปของนาฬิกา Rado DiaStar นะครับ แน่นอนว่าเขาก็จะมีกล่องสีดำแบบนี้มาให้นะครับ นี่ แล้วก็ทางด้านในนะครับ ก็จะมี อุปกรณ์ก็คือเนี่ยครับก็จะเป็นแบบ ใบรับประกันนะครับ ซึ่งนาฬิกา Rado เนี่ยเขามีการรับประกัน 2 ปี ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือความพิเศษตั้งแต่ดีไซน์การออกแบบของกล่องเลยทีเดียวครับ คราวนี้นะครับก็ได้เวลาที่เราเนี่ยจะมาชมความสวยงามของนาฬิกาเรือนนี้กันแบบใกล้ชิดนะครับ แค่วางนาฬิกาต่างมุมเพื่อนๆจะเห็นว่าแสงที่มาตกกระทบก็มีความแตกต่างกันนะครับ นี่ เรามาดูความวิ้งของเขาเลยนะครับ หน้าปัดของเขานะครับก็จะเป็นสีทองที่ตัดกับสีดำนะครับนี่ตัวเรือนวิ้งมากครับเพื่อนๆนี่ สวยมากแล้วก็เล่นแสงมากๆนะครับ เครื่องนี้นะครับจะเป็นแบบ automatic นะครับเป็นรหัส R764 นะครับสามารถสำรองพลังงานได้ยาวนานถึง 80 ชั่วโมงนะครับแล้วก็มีการบอกวันแล้วก็วันที่อยู่ที่บริเวณ 6 นาฬิกานะครับนี่คราวนี้ตัวเรือนของเขานะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นหัวใจเลยเพราะว่า Rado เนี่ยสโลแกนของเขาคือเป็น Master of Material นะครับวัสดุตรงนี้จะใช้เป็นทังสเตนคาร์ไบด์นะครับใช้เทคนิคก็คือ CVD สีทองนะครับ ถ้า CVD เนี่ยจะมีความทนทานนะครับแล้วก็ทองเนี่ยจะเป็นทองที่มีความอร่ามมากนะครับเรียกว่าไม่มีปัญหาในเรื่องของการ fade ในการใช้งานนะครับส่วนสายนะครับนี่จะมาเป็นสายในลักษณะของ look ที่มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นสีทองเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเทคนิคของเขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเทคนิคที่ชื่อว่า PVD นะครับนี่ แล้วก็บานพับของเขานะครับก็จะมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะให้อารมณ์ที่ใช้งานได้ง่ายนะครับแล้วก็ตรงบานพับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในสไตล์ของ Rado นะครับจะผลิตจากวัสดุที่เป็นไทเทเนียมมีความเบานะครับมีความทนทานแล้วก็ สามารถที่จะทนทานต่อความกัดกร่อนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสายปกติของนาฬิกาที่เป็นสีทองเนี่ยมักจะเป็นสายที่มีความบางแล้วก็ยืดหดได้นะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาก็เลือกสายที่มีความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับมาให้ คราวนี้ <coughs> ความพิเศษนะครับถ้าเพื่อนๆดูไปที่บริเวณหน้าปัดนะครับเพื่อนๆจะสังเกตดูว่าตัวหลักบอกเวลานะครับนี่จะมีสีแดงอยู่ทั้งหมด4จุดนะครับแล้วก็จะมีสีขาวอยู่ทั้งหมด6จุดนะครับนี่ ตรงนี้นะครับทางแบรนด์เขาบอกว่าเป็นหินประเภทหนึ่งนะครับเขามีชื่อหินว่าชิมิลี่นะครับ ด้านบนเนี่ยนะครับจะเป็นสีแดงที่มีการเจียระไนนะ เพื่อนๆเห็นไหม จะมีการเจียระไนที่คล้ายๆกับพลอยนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยครับก็เป็นหินเช่นเดียวกันนะครับจะมีทั้งหมด6ก้อนนะครับแล้วก็สวยงามมากส่วนด้านบนนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นตราสมอนะครับสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้นะครับของแท้เนี่ยจะต้อง move ได้นะครับเป็น moving anchor ซึ่งแปลว่านาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาแบบ automatic นะครับแล้วก็จะมีเส้นสายของต้นปาล์มนะครับ วาง layout ออกมาสวยงามมากนะครับทางด้านซ้ายจะเขียนคำว่า Rado ทางด้านขวาจะเขียนคำว่า Diastar 6 นาฬิกาเป็นวันที่แล้วด้านบนเป็นตราสมอเรือนะครับนี่เรือนนี้อ่านเวลาได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับที่เข็มนะครับ เขาจะมีการใช้เส้นสีดำนะครับซ่อนอยู่ด้วยนะครับเพื่อให้ ออกมาสวย แล้วก็เข้าไปกับบริเวณต้นปาล์มแล้วจริงๆต้นปาล์มเนี่ยผมอยากจะซูมให้เพื่อนๆเห็นนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าความพิเศษของเขาเนี่ยก็คือจะมีเส้นสายรุ้ง พยายามจะซูมให้เห็นนะครับ แต่ว่าแสงเนี่ยอาจจะไม่ชัดเพื่อนๆเห็นไหมตรงนี้ จะเป็นสายรุ้งนะครับ นี่ เป็นเทคนิคและเป็นความลับของเขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรือนที่ดูเหมือนเรียบๆนะครับ แต่เขาเนี่ยซ่อน detail ต่างๆ เอาไว้เนี่ยอย่างดีมากนะครับ ขนาดตัวเรือนจะอยู่ที่ 35มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมใช้คำว่าเป็นตัวเรือนที่ทุกคนใส่ออกมาแล้วสวยแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมือเล็กหรือว่าเป็นข้อมือใหญ่ ความหนาของตัวเรือนนะครับจะอยู่ที่ 11.9มิลลิเมตรนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเม็ดมะยมนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ของ Rado นะครับ เม็ดมะยมของเขาเนี่ยจะค่อนข้างฝังเข้าไปเนี่ยติดกับนาฬิกาพอสมควรนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ ด้านนี้ก็จะมีการสลักคำว่า Rado นะครับ ของแท้เนี่ยจะมีความคมชัด นะครับ ให้ดูทางด้านหลังนิดนึงนะครับ แต่เรือนนี้ผมยืมทางแบรนด์มารีวิวนะครับ นี่ทางด้านหลังนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ที่มีสติกเกอร์แปะอยู่เนี่ยนะครับ น่าจะเขียนคำว่า limited edition แล้วก็เป็น one out of 1972 นะครับ นี่ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ สวยงามมากนะครับ ไซส์กำลังดีมากนะครับ สำหรับผมเนี่ยพอเห็นลักษณะแบบนี้ปุ๊บเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะเข้ากับถ้าเป็น Classic Menswear เนาะเป็นผ้าลายกันคลับ คือมีความเป็นสีทอง แล้วก็มีความเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหยิบลายกันคลับมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ไหนๆไปหยิบเสื้อมาแล้วนะครับ ผมก็เลยใส่ขึ้นข้อมือให้เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับ ข้อมือของผมอยู่ที่ประมาณ 16.5 เซนติเมตรนะครับ นี่ก็ถือว่ากำลังดีมากครับเพื่อนๆ แต่เนี้ยผมตัดสายมาหลวมสักเล็กน้อยนะครับ ลายกันคลับเพื่อนๆจะสังเกตดูว่าอันนี้นะครับเป็น sport jacket เนาะเขาจะมีความเป็นสีน้ำตาล เป็นสีดำแล้วก็ครีมนะครับ ก็เข้ากับนาฬิกาเรือนนี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ นี่ แล้วเราก็ใส่ ผ้าเช็ดหน้าเนาะหรือว่า silk pocket square ที่เป็นสีแดง ให้ล้อกับสีแดงนะครับ บนหลักบอกเวลาทางด้านบนได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้นาฬิกาสไตล์นี้ครับกำลังมาแรงมากนะครับ นาฬิกาที่เป็น dress watch ส่วนใหญ่นะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้เขาปรับไซส์หมดแล้ว จาก 40 ไล่มาเป็น 38 37 36 เรือนนี้เนี่ยความกว้างจะอยู่ที่ 35 มิลนะครับ แล้วก็ lug to lug ก็คือความยาวของวงรีหรือรูปจานบินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 38 มิล ซึ่งเป็นไซส์ที่ ขายดีแน่นอนนะครับ ทุกคนใส่ได้แล้วก็สวยนะครับ ยุคต่อไปของนาฬิกาเนี่ยเขาจะแข่งกันเล็ก แล้วก็แข่งกันบางนะครับ แล้วก็นาฬิกาที่เป็นทรงแบบวินเทจแบบนี้กลับมาแน่นอนนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นผมไม่มีทางดันคอนเทนต์ Classic Menswear นะครับ วงการนาฬิกาจะมาแบบสุดมากเพื่อนๆ แล้วจะดึงเอา Heritage ของแบรนด์เนี่ยออกมาเล่านะครับ นี่ เพราะฉะนั้นนะครับนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยทั่วโลกนะครับจะมีการผลิตเพียงแค่ 1,972 เรือนเท่านั้น ตามปีที่เขามีการผลิตนาฬิกา Rado DiaStar ที่เป็นสีทองขึ้นเป็นครั้งแรกของโลกนะครับ แล้วกลายเป็นว่าสีทองเนี่ยเป็นสีที่ขายดีมากนะครับในประเทศไทยและในต่างประเทศนะครับ เพราะว่าทองเขามีความอร่ามมากๆนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าเข้ามาเนี่ยจำนวนไม่ได้เยอะมากนะครับ ใครที่มีไว้ครอบครองก็ผมมีความรู้สึกว่าเป็นความพิเศษมากๆนะครับ ใครที่ชอบอยู่แล้วนะครับ อยากจะสะสมก็เป็นรุ่นที่น่าเล่น ใครที่อยากจะได้ DiaStar อยู่แล้ว เป็นสีทองนะครับผมว่าเพิ่มตังค์อีกนิดเป็นรุ่นนี้ไปเลยนะครับ นี่รับรองว่าคุ้มค่าแล้วก็เป็นการบันทึกความทรงจำอย่างแน่นอน คราวนี้ครับผมเป็นคนที่ใส่นาฬิกา Rado DiaStar อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็น best purchase ของผมด้วยในปีที่ผ่านมานะ เดี๋ยวผมจะหยิบเรือนสีเงินนะครับ มาให้เพื่อนๆดูนี่ ตั้งอยู่ข้างๆครับ ของผมเนี่ยจะเป็นเรือนที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับนี่จะเป็นลุคที่ดูสปอร์ตมากกว่านะครับ แล้วก็ เพื่อนๆเห็นความวิงไหมวิงมากครับ แล้วก็สายนะครับก็จะมีความแบบ sporty มากๆนะครับ นี่ ก็จะมีความเท่นะครับ อันนี้ผมเอาไว้ใส่แบบกับจีนนะครับ แล้วก็ใส่กับ safari jacket ลุยๆ ผมจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับ ถึงขนาดแล้วก็ความแตกต่างเนาะ นี่ ไซส์เนี่ยจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ เรือนซ้ายจะดูสปอร์ตกว่า เรือนขวาเนี่ยจะดูหรูหราจะดู elegance แล้วก็ดูแบบ delicate มากกว่านะครับ สวยไปคนละแบบ เห็นไหมฮะ นี่ ให้ดูทางด้านข้างนะ เม็ดมะยมนะครับก็ต่างกันนะครับ ขนาดความหนาของสายก็ต่างกันนะเพื่อนๆ เห็นไหมครับ นี่ สีเงินก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ สีทองก็จะมีขนาดที่บางกว่าก็คือตามรูปแบบของนาฬิกานะครับ นี่ตัวบานพับเนี่ยเหมือนกันนะครับ บานพับของ Rado ใช้ง่ายมากนะครับ แล้วก็ทนทานนะครับ นี่ ก็จะมีความแตกต่างกันในลักษณะแบบนี้นะครับมุมนี้เพื่อนๆเห็นไหมความวิ้งของกระจกที่เป็น sapphire crystal ครับเพื่อนๆ ป้องกันรอยขีดข่วนเช่นเดียวกันนะครับ นี่สวยมากนะครับ เขาก็เป็นนาฬิกาที่ป้องกันรอยขีดข่วนนะครับ เป็นเรือนแรกของโลก นะครับ นี่ ปีนี้ DiaStar มาแน่นอนครับให้ดูเรือนที่ผมตัดมาอันนี้คือพอดีข้อมือนะครับ นี่ แบบนี้ก็จะเป็นลุคที่ดูแบบมีความสปอร์ตดู masculine นะครับดู modern นะครับ อันนี้ก็เป็น Rado DiaStar เรือนที่ผมเนี่ยชอบนะครับนี่ อันนี้ 38,100 บาทนะครับ อ่ะกับเรือนนี้ เราใส่คู่ได้ไหมเอ่ย อยากจะลองใส่คู่ดูอันนี้ก็เป็นความพยายามของผมนะครับที่พยายามจะให้นาฬิกาทั้ง2เรือนนี้นะครับมาอยู่บนข้อมือของMARTINPHUให้ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเรือนเล็กเนี่ยดูกำลัง balance พอดีนะเพื่อนๆกำลังดูแบบ delicate ส่วนเรือนใหญ่เนี่ยก็ดูแบบเท่สปอร์ตนะครับก็ตามสไตล์ที่ผมจะไปใส่กับจีนแล้วก็ safari jacket แบบลุยๆนะครับแต่ว่าอันเนี้ยจะให้เพื่อนๆดูความแตกต่างนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ของสายนะเขาก็ใส่ใจสัดส่วน ของสายมาเป็นอย่างดีนะครับว่าถ้านาฬิกามีขนาดนี้สายต้องเป็นขนาดนี้นะครับก็เป็นความสวยงามนะครับ แล้วก็ทุกอย่างแน่นอนว่าเป็น Swiss Made นะครับนี่ การเล่นแสงนะครับ ดีงามมากคราวนี้ในส่วนของบทวิเคราะห์นะครับเพื่อนๆยังไงผมก็คิดว่าในปี 2023 เนี่ย Rado DiaStar เนี่ยกลับมาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ทุกอย่างเวลาที่ผมแนะนำหรือผมพูดนี่นะครับไม่มีคำว่าลอยๆเพื่อนๆทุกอย่างเนี่ยมาจากยอดขายทั่วประเทศมหาศาลจากข้อมูล Data นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยอดขายมีแต่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นเพียงแต่คนรุ่นใหม่นะครับอาจจะยังไม่ได้ค่อยเห็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของ Rado DiaStar มากนักแล้วก็คนรุ่นใหม่อาจจะยังไม่ได้มีโอกาสได้สัมผัสกับนาฬิกาเรือนนี้ว่าเฮ้ยความคุ้มค่าสมราคานะครับแล้วก็ดีไซน์ของเขานะครับมีความเป็นตำนานมากนะครับใครที่ชอบแนว sporty ผมว่าเรือนซ้ายก็ค่อนข้างเหมาะอันนี้ใส่ง่ายแล้วก็ราคาดีใครที่ชอบความคลาสสิกแล้วก็ความ Limited Edition ก็ต้องเป็นเรือนขวาแบบนี้นะครับเหมาะกับการสะสมนะครับจริงๆเนี่ยนะครับใครที่ชอบอะไรที่มีความเป็นทองแบบอร่ามเนี่ยนะผมบอกได้เลยว่า Rado DiaStar นี่แหละคือยืนหนึ่งจริงๆนะครับในความเป็นทองแบบ อร่ามมากๆนะครับนี่แล้วความทรงพลังนะครับของนาฬิกาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยผมบอกให้เลยว่าเป็นอะไรที่ ได้รับการยอมรับมาอย่างยาวนานนะครับถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบสินค้าแฟชั่น luxury นะครับเพื่อนๆลองเอาราคาไปเปรียบเทียบนะครับสมมุติว่าเราซื้อกำไลแหวนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น costume jewelry นะครับไม่ใช่ทองคำจริงๆของเหล่า luxury brand สังเกตว่าการ finishing งานต่างๆเพื่อนๆจะสู้กับนาฬิกาสวิสไม่ได้เลยเพื่อนๆ ข้างในของเขาเนี่ย ถ้ามีกล้องแล้วซูมเข้าไปนะครับเพื่อนๆจะรู้ว่าการ finishing งานเนี่ยยากมากแล้วก็ละเอียดแบบละเอียดมากนะครับแล้วก็เป็นงานที่ดีแล้วความทนทานเนี่ยก็คือ ใช้งานได้อย่างยาวนานมากกับความคุ้มค่าสมราคานะครับ 60,000 กว่าบาท ผมว่าเป็นอะไรที่คุ้ม ถ้าเป็นรุ่น standard แบบทั่วๆไปเนี่ย range ราคาอยู่ที่ประมาณแบบ 40,000 กว่าบาทนะครับ แต่เราใส่ไปได้เนี่ยอย่างยาวนานเป็น 10 ปีเลยนะครับ อันนี้คืองาน finishing แล้วก็เครื่องเนี่ยนะครับมีความทนทานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นสไตล์ของ Rado นะครับก็คือใช้งานง่ายนะครับ ผมลองขยับเม็ดมะยมให้เพื่อนๆดูนิดนึงดีกว่านะครับ เวลาที่ตั้งเวลานะครับนี่ เพื่อนๆก็สามารถที่จะหมุนแบบนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้อาจจะขยับยากสักเล็กน้อยนะครับ มันจะมีความซ่อนอยู่ทางด้านในนะครับนี่ แล้วเข็มเพื่อนๆเห็นไหมฮะว่าจะเป็นเข็มที่มีเส้นสีดำอยู่ทางด้านในนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ เป็นเรือนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ของจริงอ่ะสวยกว่าในกล้องมากๆนะครับ นี่วิ้งมากนะครับ แล้วใส่ออกมาปุ๊บเนี่ยเด่นเลย ใครที่ชอบ เขาเรียกว่าทองคำเนาะใส่กับเลสข้อมือสีทองเข้าแน่นอนนะฮะแหวนทองนะครับสร้อยทองพระเครื่องอะไรเงี้ยโอ้โหเข้าเซตกันอย่างลงตัวสุดๆนะครับใส่แล้วรู้เลยว่านี่คือ Rado DiaStar อย่างแน่นอนนะครับ1ในนาฬิกาตำนานของวงการนาฬิกาโลกนะครับกับนาฬิกาที่ป้องกันรอยขีดข่วนของโลกนะครับเป็นเรือนแรกนะครับแล้วก็เป็นนาฬิกาทรงวงรีหรือว่าทรงจานบินที่มี character มากๆแตกต่างนะครับแต่ว่าทุกอย่างทำมาได้อย่างลงตัว ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับนาฬิกา Rado DiaStar ที่เป็น Limited Edition นะครับผมก็พยายามที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็น detail ในทุกส่วนนะครับแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับ Rado DiaStar เรือนที่ตัวเองเนี่ยใส่อยู่เป็นประจำนะครับพอใส่แล้วเนี่ยผมรู้สึกชอบแล้วก็ประทับใจนะครับคือพอได้มาปุ๊บเนี่ยนะฮะผมรู้สึกว่าเฮ้ยดีกว่าที่คิดนะเรือนนี้นะครับ คือตอนแรกดูในเว็บก็สวยนะครับพอไปดูของจริงสวยมากพอมาใส่ในชีวิตจริง โอ้โหเท่มากนะครับก็เลยทำให้รู้สึกว่าอินกับ Rado DiaStar มากๆนะครับแล้วถ้ามีโอกาสครับเพื่อนๆผมจะขอยืมนะครับ Rado DiaStar รุ่นอื่นๆซีรีส์อื่นๆที่น่าสนใจเนี่ยมารีวิวเก็บไว้เป็นข้อมูลกับเพื่อนๆที่ชื่นชอบนาฬิกาสไตล์คลาสสิกแบบนี้นะครับยังไงเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ